นี่คือตัวร้าย นี่คือพระรอง และนี่คือพระเอก บอกเลยครับว่าหล่อกันทุกคนเลย ผมเชื่อเลยครับว่าจะต้องมีสาวๆหลายคนอยากแต่งงานกับประธานบริษัทแน่ๆเลยครับ และเธอคนนี้เนี่ยยังมีลูกน่ารักด้วยกันอีกหนึ่งคนนะครับ ในวิวาห์สายฟ้ารักหวานละลายในอ้อมแขน เรื่องราวของหลินอันอี เธอเนี่ยโดนผู้ชายคนหนึ่งกระทำไม่ดีไม่ร้ายครับทำให้เธอเนี่ยตั้งครรภ์แต่ครรภ์ของเธอเนี่ยเป็นพิษทำให้เธอเนี่ยแท้ง และเธอเนี่ยไม่สามารถมีลูกได้ครับ อยู่มาวันหนึ่งระหว่างที่เธอกำลังเดินอยู่จู่ๆเธอก็พบเข้ากับทารกในกองขยะ และได้เก็บเด็กมาเลี้ยงและตั้งชื่อว่าตูตูครับ และเมื่อเวลาผ่านไป 3 ปี ประธานฟู่ซึ่งเป็นพ่อของตูตูเนี่ยก็ได้หาตูตูจนพบครับ เนื่องจากเมื่อ 3 ปีก่อนประธานฟู่ได้ด่าพี่เลี้ยงเด็กครับทำให้พี่เลี้ยงเด็กแค้นแล้วเอาเด็กไปทิ้งในถังขยะครับ ถึงแม้ว่าพ่อกับลูกจะเจอหน้ากันแล้วก็จริง แต่น้องตูตูเนี่ยไม่ยอมรับประธานฟู่ว่าเป็นพ่อครับ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนเลย ประธานฟู่จึงได้ตัดสินใจขอแต่งงานกับหลินอันอี เพื่อที่เขาเนี่ยจะได้เป็นพ่อเลี้ยงของตูตูครับ ถึงแม้ว่าการวิวาห์ฟ้าแลบครั้งนี้นางเอกและพระเอกเนี่ยจะยังไม่ได้รักกันจริง ๆ แต่เชื่อเลยครับว่าอีกหน่อยเนี่ยเขาต้องรักกันแน่ ๆ เลย และดูเหมือนจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นมากๆกันเลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปติดตามช่วยครอบครัวนี้กันนะครับ และถ้าใครอยากดูมินิซีรีส์สุดอบอุ่นหัวใจเรื่องนี้ต่อ สามารถไปดูต่อฟรีๆได้อีก 90 ตอนที่แอป MeloShort กันเลยนะครับ หรือง่ายๆก็สามารถกดที่มุมล่างซ้ายเพื่อเข้าแอป MeloShort กันได้เลยครับ วิธีการดูง่ายๆครับ เพียงแค่เราเข้าแอป MeloShort แล้วค้นหาชื่อเรื่องนี้ก็สามารถเจอได้ทันทีเลยครับ ยังไงก็อย่าลืมมาดูมินิซีรีส์เรื่องนี้กันนะครับ เพราะนักแสดงเนี่ยสวยหล่อกันมากๆเลย แล้วน้องตูตูเนี่ยน่ารักมากๆเลยครับ บอกเลยนะว่าดูแล้วอบอุ่นหัวใจสุดๆเลยครับ วันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย